สวัสดีครับ ผู้ชายขายเหรียญนะครับ คลิปนี้มารีวิวแบ่งปันเหรียญเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็มาทำคลิปนะครับ พยายามหาเหรียญมาลง <coughs> รีวิวแบ่งปันนะครับ คลิปนี้เป็นเหรียญในลักษณะของ <coughs> เป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ก็อาจจะมีคนเก็บสะสมบ้างนะครับ เป็นเหรียญเฉพาะทางเฉพาะกลุ่มนะครับ เป็นความชอบส่วนบุคคล เดี๋ยวมาดูกันว่ามีเหรียญอะไรบ้างนะครับ <coughs> ก็มีมาสองรายการนะครับ เดี๋ยวให้ดูรายการนี้ก่อน <coughs> อ่ามามาแบ่งปันนะครับ ผมบอกก่อนว่าผมมารีวิวขายแบ่งปันทางช่อง YouTube ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นอีกสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะครับ ผมจะนำไปลงแบ่งปันต่อในกลุ่มนักสะสมในกลุ่มซื้อขายนะครับ คือถ้าเกิดว่าทางช่อง YouTube ไม่มีใครสนใจนะครับ ก็ค่อยนำไปลงขายทางช่องทางอื่นต่อไปนะครับอันนี้ให้สิทธิ์ทางช่องนี้ก่อนนะครับ เหรียญ <coughs> อันนี้สาม สามเหรียญเลยนะครับเป็นเหรียญผิดพลาดจากการผลิตนะครับเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญเหรียญแหว่งนะครับศัพท์ทางวิชาการผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ก็ดูที่ลักษณะเหรียญแล้วก็พิจารณาตามตามคลิปเลยนะครับ เป็นเหรียญเฉพาะทางนะครับ เหรียญแรกนะครับ <coughs> เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับหนึ่งบาทจะแหว่งตรงนี้นะครับอ่านี่นะครับเป็นเป็นเหรียญในลักษณะของเหรียญผิดพลาดรูปแบบหนึ่งนะครับ คลิปนี้รีวิวแบ่งปันนะครับอ่าอันนี้หนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญหนึ่งบาทจะเจอบ่อยนะครับ ในลักษณะแบบนี้แล้วก็ <coughs> เหรียญสิบบาทจะจะเจอยากกว่านะครับอ่าอันนี้เหรียญสิบบาทนะครับ จะแหว่งตรงจุดนี้นะครับ ด้านล่างอ่านี่นะครับ พิจารณาดูตามคลิปเลยนะครับ <coughs> เหรียญหนึ่งบาท เหรียญสิบบาทนะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ เหรียญสองบาท นี่นะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ อันนี้สองบาทปีห้าสี่อ่านี่นะครับสามเหรียญนะครับ ใครที่สนใจก็ฟังราคาแล้วก็ติดต่อทางทางไลน์นะครับไลน์ดีผมขึ้นไว้ให้สอง สองไลน์ดีนะครับอ่ามาแบ่งปันทางช่อง YouTube ก่อนนะครับสามเหรียญนี้แบ่งปันในราคาสี่ร้อยบาทนะครับอ่าสามเหรียญนี้แบ่งปันในราคาสี่ร้อยบาทนะครับอ่าแจ้งนิดนึงนะครับ <coughs> ทุกรายการมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ ผมจัดส่งเป็น อี เอ็ม เอส ใส่กล่องส่ง อี เอ็ม เอส ทุกรายการนะครับ ค่าจัดส่งห้าสิบนะครับ <coughs> ชุดนี้ นะครับ สี่ร้อย บาทนะครับ ก็ลองดูนะครับ เป็นเหรียญเฉพาะทางนะครับ อ่า นี่นะครับ รายการแรกนะครับ รายการแรก สี่ร้อย บาท ค่าจัดส่ง ห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ รายการที่สองนะครับ <coughs> อันนี้ อ่า จะเป็นเหรียญที่มีความนิยมขึ้นมาอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ คือเหรียญแบบนี้ก็นิยมแต่ว่าเก็บกันเฉพาะกลุ่มนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเหรียญในลักษณะแบบนี้จะกลุ่มการเก็บจะเยอะกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญเหรียญกันก่อนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาท ปั๊มเบี้ยว ปั๊มเคลื่อน เล็กๆน้อยๆนะครับ ก็พอมองเห็นนะครับ ดูเหรียญแรกนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ อ่า อันนี้เหรียญแรกนะครับ เป็นลักษณะของการ อ่า ปั๊มเบี้ยวเล็กๆน้อยๆนะครับ อ่า ตรงจุดนี้นะครับ อันนี้เหรียญแรกนะครับ เหรียญที่สองนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับ อ่า นี่นะครับ ก็จะเบี้ยวตรงนี้นิดนึงนะครับ คือบางทีดูผ่านคลิปอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ผมดูเหรียญจริง ผมดูแล้วโอเคนะครับ อ่า นี่เหรียญที่สองนะครับ ปีหกหนึ่ง แล้วก็เหรียญที่สาม อันนี้ก็ปีหกหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็อาจจะพอมองเห็นนะครับ ลักษณะของการเบี้ยว อ่า นี่นะครับ ตรงจุดนี้นะครับ <coughs> แล้วก็อีกสองเหรียญจะจะชัดกว่านะครับ เหรียญเนี้ยจะสวย อ่า จะพอมองเห็นลักษณะการเบี้ยวนะครับ คือเหรียญสภาพสวย สองห้าห้าเก้า นะครับ นี่นะครับ ลักษณะขอบมันจะปลิ้นมาตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะจะแบบยังไงอ่ะ คือขยื่นขึ้นมาข้างบนนะครับ เนี่ย อันนี้ก็จะมองเห็นลวดลายการพิมพ์ค่อนข้างจะน้อยนะครับ เพราะว่าขยื่นขึ้นมาด้านบนนี้นะครับ ก็พิจารณาตามคลิปแล้วกันนะครับ อันนี้เหรียญที่สี่นะครับ ส่วนเหรียญนี้จะชัดหน่อยนะครับ สองห้าห้าสาม นะครับ อ่า เนี่ยจะปลิ้นจะเบี้ยวมาฝั่งนี้ค่อนข้างจะชัดนะครับ อ่า เหรียญนี้ สองห้าห้าสาม นะครับ ใครที่เก็บเรียงปีพศก็ ก็เก็บได้นะครับ เพราะว่าโอกาสที่จะเจอของแต่แต่ละปีพศแบบที่มันเคลื่อนเยอะๆ มัน มันค่อนข้างจะยากนะครับ อ่า นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นปีห้าสาม อ่าอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญหนึ่งบาทตามคลิปเลยนะครับห้าเหรียญนะครับเหรียญนี้แถมนะครับ เหรียญนี้แถมนะครับอันนี้เป็นเหรียญ ลักษณะของการก้ำกึ่งนะครับ ไม่แน่ใจว่าผิดพลาดหรือว่าเป็นเหรียญชำรุดนะครับแต่ก็คือผมไม่ได้ขายเหรียญนี้นะครับผมขายห้าเหรียญ นะครับเดี๋ยวจะหาว่าผมขายเหรียญนี้ไม่ใช่นะครับเหรียญนี้คือแถมไปนะครับ อ่าเหรียญในลักษณะของขอบแบบนี้ มันเป็นเหรียญในลักษณะของก้ำกึ่งนะครับว่าเป็นผิดพลาดหรือชำรุดนะครับผมไม่ได้ขายอันนี้ผมแถมย้ำนะครับผมคิดราคาแค่ห้าเหรียญนะครับห้าเหรียญนี้ผม แบ่งปันนะครับในราคาห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทนะครับมันจะมีเหรียญชัดๆอยู่นะครับ อ่านี่นะครับ สองเหรียญนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องเล็กๆน้อยๆแต่ก็คือมองเห็นนะครับชุดนี้ห้าร้อยบาทค่าส่งห้าสิบนะครับแล้วก็แถมอันนี้เหรียญนี้ผมไม่ได้คิดนะครับผมแถมนะครับไม่ใช่ว่าเอาเหรียญชำรุดมาขายนะครับ <laughs> เอาเหรียญชำรุดบางคนบอกเอาเหรียญชำรุดมาขายไม่ใช่นะครับเหรียญเนี้ย แถมไปนะครับ นะโอเคนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้มีสองรายการนะครับมีเหรียญแหว่งนะครับอันนี้สี่ร้อยแล้วก็ชุดนี้ห้าร้อยบาทนะครับลงรีวิวให้ดูทางช่อง YouTube ก่อนแล้วก็อีกสักประมาณชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนะครับเดี๋ยวค่อยไปลงขายในกลุ่มนักสะสมนะครับ นะโอเคนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ